วันนี้ก็เป็นวัน อังคาร ที่ 15 ธันวาคม 2563 เราได้มาสร้างสมอบรมบุญ บุญและบุญกุศล บุญก็เป็นชื่อของความสุข และบุญนี่ เปรียบเหมือนกับเนื้อ รักษาบุญได้นั่นนะต้องมีเกลือรักษา เป็นความเค็มที่จะรักษาเนื้อไว้ได้ ไม่เสียหายเอาไปรับประทานได้นานๆ เห็นได้ว่า เมื่อเราทำบุญทำทานแล้ว เรารักษาศีลจิตใจก็เบิกบาน เนื้อบุญที่ยิ่งขึ้นไปก็คือการภาวนา ฝึกจิต ในช่วงชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราลองมาดูว่าความคิด ความนึกปรุงแต่งเนี่ย มันเป็นบุญมากหรือเป็นบาปมากกว่ากัน ใน 24 ชั่วโมง ถ้าเราไม่นับตอนที่เรานอนอาจจะเป็นประมาณสัก 16 ชั่วโมงหรือ 17 ชั่วโมง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกว่าเราจะหลับไป จิตของเราคิดอะไรบ้าง คิดไปในทางบุญหรือคิดไปในทางบาป มากกว่ากัน เมื่อจิตเรายังไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติเลย จิตมันก็ปรุงแต่ง สารพัดนะ คิดไปในเรื่องของอดีต หรือไปอนาคตมันก็ปรุงแต่งอยู่อย่างนี้ ยินดียินร้าย ดำริไปในทางความยินดีหรือดำริไปในกาม ความยินร้ายก็เกิดกับอาฆาตพยาบาท มุ่งร้ายมุ่งเบียดเบียน หรือมองอะไรกันในแง่มองในแง่ลบไม่ในแง่บวก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราคิดไปใน สิ่งเหล่านี้ จิตใจของเรามันก็มืด เป็นความเคยชินที่มันมืดอย่างนี้มันเคยคิดมาอย่างนี้ นับภพนับชาติไม่ถ้วนนะ เมื่อเราอยู่ใน การเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกามภพ เมื่อเราเกิดมาอยู่ในกามภพจิตเรามันติดอยู่ในความยินดีในรูปในเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มันก็ดำริมันก็คิดไปในเรื่อง ให้เกิดความยินดีจิตก็เศร้าหมอง หรือบางครั้งก็ยินร้ายจิตก็เศร้าหมอง เพราะนั้นความ ที่จิตจะขาวสะอาดมันก็น้อยมาก เมื่อเรามาทำความดีสร้างบุญก็จะมีความสบายใจสักช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่แล้วความคิดมันก็ปรุงแต่งไปอีก ไม่หยุด ไม่สงบวุ่นวาย อาจจะทำบุญตามเทศกาล ในวันสำคัญทางพุทธศาสนา ทำบุญในวันเกิดคล้ายวันเกิดวันปีใหม่ จะอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ผู้มีศรัทธาขึ้นก็อาจจะทำบุญ ทุกเดือน มีศรัทธาขึ้นมามากขึ้นก็ทำบุญในทุกวันอาทิตย์ ทุกสัปดาห์ เนี่ยเรื่องของบุญมันก็เป็นอย่างนี้ แต่ผู้ที่ฉลาดแล้วบางคนก็สามารถทำได้ทุกวันนะ มีศรัทธามากขึ้น อาจจะใส่บาตรอยู่ที่หน้าบ้านของเรา เราไม่เคยใส่บาตรเราก็ได้ใส่บาตรตื่นแต่เช้า เตรียมหุงข้าวไว้หรือหุงข้าวไว้แต่ตอนเย็นเดี๋ยวนี้หุงข้าวไว้ตอนเย็นก็ได้นะ ตอนเช้ามาก็ เตรียมข้าวเตรียมอาหารมาใส่บาตรได้ เมื่อเราทำบุญอย่างนี้ได้มากเข้าจิตมันก็ มีความสุขหรือว่าเป็นสวรรค์สักขะหรือสวรรค์นั่นแหละ เพราะอานิสงส์ของทาน หรือการทำบุญหรือการให้ทาน อานิสงส์ของการรักษาศีล อาจจะรักษาได้ในวันพระในวันหยุด รักษาศีล5ศีล8ศีล10ได้ ตอนเป็นพระท่านมีศีล227มารักษาศีลได้อย่างนี้อานิสงส์ของทานศีลก็มีความสุขใจ มีความอิ่มใจ มีความสุขใจอิ่มใจนี่มันก็ยังเป็นเรื่องของอนิจจังอีกอะ ตอนอยู่ไม่ได้ก็แตกสลายไปความรู้สึกที่อิ่มใจมันก็หมดไป อันนี้พระท่านจะสอนให้เรา ระลึกถึงความดี ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เป็นอารมณ์ของใจ ระลึกถึงบุญที่เราได้ทำกรรมดีที่เราได้สร้าง เป็นอารมณ์ของใจที่เรียกว่าจาคานุสติกรรมฐาน การระลึกถึงการทำบุญทำทานนี่เป็นอารมณ์ แต่เราก็จะระลึกไปก็ ระลึกไปแล้วมันก็ยังไม่สงบเนี่ย ยังไม่อิ่มใจเหมือนตอนที่เราเคยเกิดขึ้นมา ตอนที่เราทำแล้วบุญแล้วบุญสบายใจอิ่มใจ เราจะระลึกไปให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ นี่เรียกว่าการภาวนาเรายังไม่ถึงนั่นแหละ เราก็ต้องพยายามสร้างความดีของเราอีกแหละ สร้างบุญสร้างกุศลไว้ ตอนที่เราอิ่มใจสุขใจเนี่ยต้องเป็นสักขะหรือสวรรค์นะ เป็นสวรรค์เนี่ยสวรรค์อยู่ที่ใจเนี่ยพบสวรรค์นู่นก็อยู่ไกล แต่ถ้าใจเราถึงมันก็อยู่แป๊บมันก็ไม่ไกล แต่ความรู้สึก ในวันหนึ่งเราคิดอะไรมากมายวุ่นวาย มีความโกรธมีความพยาบาทมีความปองร้ายมุ่งร้ายคิดในแง่ลบ มีความตึงเครียด แล้วแถมว่าเราก็ยังพอใจยินดีใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นั่นเป็นธรรมชาติของใจเนี่ย เราจึงเห็นว่าสักขะสวรรค์มันห่างเหลือเกิน ห่างจากใจของเรา แต่ถ้าเรามุ่งมั่นไปแล้วสร้างความดีอีก พยายามทำในที่สุดแล้วเนี่ย ความรู้สึกใจของเราเนี่ยกับสวรรค์มันไม่ไกลแล้ว มันอยู่ใกล้ๆเพราะความอิ่มใจมันเกิดขึ้นบ่อยขึ้น เมื่อเราระลึกถึงความดีมันก็ระลึกได้ง่ายขึ้น ใจมันก็อิ่มเอิบเบิกบานใจ อิ่มมากๆแล้วปีติอิ่มมากๆก็ ไม่อยากจะทานข้าวก็ได้นะ แต่ก็ทานไปเพื่อรักษาให้ร่างกายมันอยู่ได้ แต่ข้างในเนี่ย มันไม่ได้ทานเพราะใจมีกิเลสทานเพราะต้องเลี้ยงร่างกายไว้ ส่วนใจนี่ก็มีธรรมะที่หล่อเลี้ยงมีความดีมีบุญหล่อเลี้ยงอยู่ จึงเป็น สักขะหรือเป็นสวรรค์นะ เราเคยได้อ่านนะสวรรค์น่ะไม่มีการหิวข้าว เห็นไหม ไม่มีหิวข้าวอิ่มอิ่มทิพย์อะไรเงี้ย อิ่มทิพย์ไม่หิวละ ใจอิ่มทิพย์มีปิติ เหมือนเราอิ่มทิพย์อิ่มใจ ใจเราไม่ต้องการนะแต่ว่าร่างกายนี้ก็เราเลี้ยงด้วย อาหาร นี่ระลึกถึงความดีอย่างนี้เรียกว่าเป็นบุญเกิดขึ้นบุญก็เป็นภาวนา บุญเกิดจากการภาวนาระลึกถึงบุญกุศลที่ได้ทำ ระลึกแล้วก็อิ่มใจ มันก็เป็นเองโดยที่ไม่ต้องตั้งใจระลึกนะ ในเบื้องต้นแล้วก็ต้องฝึกใจก่อนให้เขาระลึกถึงความดี แต่ว่ามันระลึกแล้วมันก็คิดไปเรื่องอื่นสเปสสปาไปทั้งวันนั่นแหละ แต่เมื่อใจเราระลึกไปได้และอิ่มใจแล้ว คราวนี้ใจเขาจะระลึกเองแล้ว เขาจะระลึกไปเองเขาจะนึกไปถึงความดีแล้วก็จะอิ่มใจหล่อเลี้ยงใจอยู่อย่างนั้นนะใจก็เบิกบาน อยู่คนเดียวยิ้มอยู่คนเดียวก็ได้มันเบิกบานนะ มันคนเครียดอยู่คนเดียวก็เครียดกับคนตัวเราเองนั่นแหละ ความอิ่มใจก็ตรงกันข้ามกันนะ นี่ก็เรียกว่าความสงบเกิดขึ้น ก็รู้จักว่าตรงนี้นะเป็นที่พักพิงของจิต เป็นบ้านของจิตใจของเรานั่นแหละ เราร้อนๆมา เหนื่อยจากการงานก็เข้าบ้านแล้วก็สบายใจของเรามันเหน็ดเหนื่อยมันฟุ้งซ่านเราก็คิดถึงความดีแล้วใจสบาย เบิกบานอิ่มใจสุขใจ นี่เรียกว่าอานิสงส์แห่ง การได้ทานรักษาศีลอานิสงส์แห่งการภาวนา เกิดขึ้นมาเพราะเราทำความเห็นของเราให้ถูกต้องนั่นเองนะ ความเห็นของเราถูกต้อง การสั่งสมบุญการฟังธรรมและการให้ธรรมะก็เป็นเรื่องของบุญ การช่วยเหลือกิจการงานทั้งหลายและความเต็มอกเต็มใจ ก็เป็นเรื่องของบุญกุศลทั้งนั้นนะ แล้วจิตนี่มันธรรมชาติมันชอบอิจฉาริษยาเป็นจิตที่แข็งกระด้าง มีตัวตนตัวเราตัวเขา มีมานะทิฏฐิ แต่เมื่อฝึกจิตไปจิตก็จะอ่อนน้อม ไม่แข็งกระด้าง อ่อนน้อมถ่อมตน ยอมที่จะรับความดี อนุโมทนากับความดีในบุญกุศลที่คนอื่นเขาทำมันจิตมันจะค่อยๆเปลี่ยนขึ้นมานะจะคิดไม่ดีมันก็คิดดีขึ้น จากทำไม่ดีแล้วก็ฝืนจิตมาทำดีขึ้น พูดไม่ดีก็พูดดีขึ้น การกระทำทางกายวาจาดีขึ้นมา ความคิดที่ไม่ดีแล้วก็มาภาวนาฝึกจิต ละความคิดที่ไม่ดีพยายามไม่ให้เกิด พยายามภาวนาให้จิตสงบขึ้น แล้วก็รักษาไว้อันนี้เป็นความเพียรที่ชอบ การภาวนาอย่างนี้ จิตของเรามันจากที่มันดำมันสกปรกมันก็จะขาวขึ้นมา มันจิตของคนเราเนี่ยมันก็ถูกกิเลสครอบงำทั้งนั้นเหมือนกันนะ เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขามันไม่ใช่หรอก เราจะไปโกรธคนนั้นโกรธคนนี้มันก็เป็นเรื่องจิตของเราที่มีกิเลส จิตของคนอื่นเขาก็มีกิเลส แท้จริงแล้วไม่มีหรอก ไม่มีเขามีเราเพราะมีความหลงแหละ เห็นว่ามีเราจึงมีมานะมีทิฏฐิ เกิดขึ้นมา ไม่เห็นความเป็นจริงว่ามันเป็นอนัตตา เราก็ต้องมาฝึกจิตของเราแหละ จนเห็นแหละมาเห็นอย่างนี้อิ่มอกอิ่มใจอย่างนี้นะ ต่อไปจิตมันรวมกันเข้ามานะ สงบนิ่ง ต่อไปจะเห็นความเป็นอนิจจังดิ ทุกขังอนัตตานะตรงนี้จะเห็นธรรมนะ ให้การอิ่มใจอย่างนี้เกิดขึ้นก่อนอิ่มใจมากๆนะ สงบมากๆขึ้นแล้วต่อไปมันก็จะรู้เห็น อริยสัจสี่ อย่างชัดแจ้งเห็นธรรมะเห็นสรรพสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ต้องเกิดจากความสงบซะก่อน การปฏิบัติเนี่ย เป็นการให้ทานก็ให้ทำให้สม่ำเสมอ รักษาศีลก็รักษาตั้งใจดีๆภาวนาก็ทำให้มาก ถ้ายังฟุ้งซ่านอยู่ก็สวดมนต์มากๆฟุ้งซ่านน้อยแล้วก็ภาวนาสวดมนต์สั้นๆก็ได้หรือพุทโธธัมโมสังโฆหรือพุทโธคำเดียว ก็สงบแหละ เมื่อเราท่องนึกถึงพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะจิตก็สงบ หรือพุทโธ จิตสงบแล้วนะ ธัมโมสังโฆจิตสงบแล้ว เราก็บริกรรมอย่างเงี้ย การสร้างบุญทั้งหลายเนี่ยอันนี้เป็นพยายามทำแต่แล้วก็มารวบรวมกำลังใจทำสมาธิให้เกิดขึ้นมันจะ ลดความฟุ้งซ่านลงไป เมื่อเราอยู่ใกล้กับผู้รู้อยู่ใกล้กับครูบาอาจารย์ ท่านแนะนำแล้วการปฏิบัติ เราก็นำมาปฏิบัติเป็นการปฏิบัติบูชา การบูชาทำทั้งข้างนอกข้างใน ปฏิบัติบูชาขึ้นมาให้ จิตของเราพบกับความสงบให้ได้ นั่นในที่สุดแล้วก็จะเข้าใจธรรมะ ก็จะความสงบนี่ มันก็โชคดีว่าพวกเรายังไงก็ยังมีชีวิตอยู่นี่เพราะชีวิตไม่แน่นอนเนาะ วันนี้มันก็ค่ำอีกแล้ว จากวันนี้ไปพรุ่งนี้ เราจะตื่นมาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เกิดขึ้นมาแล้วจะอยู่อีกตลอดวันพรุ่งนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่อีก เราคงจะเคยเห็นแล้วล่ะ ญาติของเราเพื่อนของเรา ครูบาอาจารย์ของเราก็ นั่นก็เกิดขึ้นมา ชีวิตท่านตั้งอยู่ก็ดับไป มันวันหนึ่งมันก็มาถึงเรานี่แหละ ตอนนี้เราก็ต้องมาเตรียมแล้วเรามีความทุกข์เป็นเบื้องหน้านะเราต้องเตรียม ให้พร้อมไว้นะ เตรียมให้พร้อม ไม่ประมาท เตรียมให้พร้อมว่ายังไม่ประมาทเลยแหละ ในชีวิตในวัย ไม่แน่หรอกคนแข็งแรงแข็งแรงดีก็ตายก่อนก็มี เอาแน่เอานอนไม่ได้มันเรายังมี ลมหายใจอยู่อย่างนี้ก็พิจารณาเถอะ หมดลมหายใจเมื่อไหร่ร่างกายนี้มันก็พังไปแล้วมันจะเป็นเราไหมเนี่ย เรามีอะไรใหญ่ๆโตๆเขาก็ไปนอนอยู่ ที่พักเราเล็กๆเอาไปเผาไม่มากเลยเหมือนกันหมด ข้างนอกอายุแตกต่างกันแต่ข้างในก็เหมือนกันนะ ไม่มีใครเอาบ้านหลังใหญ่หลังโตเผาไว้ด้วยกันก็ไม่มี เป็นอย่างนี้เนี่ย หมดลมหายใจกันมามันก็เรียกว่าตายคือมันไม่มีการเคลื่อนไหวนั่นนะ อันที่มีเคลื่อนไหวอยู่นี่คือลมมันยัง มีลมหายใจเข้าไปได้อยู่ปอดก็ ออกซิเจนไปฟอกเลือด จากเลือดดำไปเลือดแดงก็ ส่งผ่านไปหัวใจ หัวใจก็ปั๊มไป ข้างบนปั๊มไปห้องล่างห้องล่างก็ปั๊มลงไปสู่ร่างกายอวัยวะน้อยใหญ่ ก็มีการหมุนเวียนไป มีธาตุลม มีธาตุไฟ ธาตุน้ำก็วิ่งไปได้ธาตุดินก็อยู่ได้คือเซลล์ทั้งหลายก็อยู่ได้นะ ก็หมุนเวียนเปลี่ยนไป เซลล์เก่าตายไปเซลล์ใหม่ปัดขึ้นมา เสริมไป ถ้าเสริมไม่ทันหรือมันเซลล์มันเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์ที่มัน ไม่ใช่เซลล์เดิมมันก็ทำลายเซลล์ปัจจุบันนี่ ก็เรียกว่าเป็นโรคเซลล์ที่มันเสื่อม มันก็อยู่ไม่ได้ ให้เราพิจารณาทุกวันทุกวันนะถึงความไม่แน่ไม่เที่ยง ของชีวิตของวัยนี่นะ อย่าไปคิดว่าเรายังหนุ่มแน่นอยู่มันก็ไม่แน่นอน เราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นี่ แต่เมื่อเราสร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศลภาวนาไว้จนใจเราเป็นสวรรค์อันเนี้ย เบิกบานใจ ได้สร้างบุญกุศลไว้ให้เราพยายามปฏิบัติ ฝึกจิตของเรา ไม่ประมาทในชีวิตในวัย ให้ใจเรากับ คำบริกรรมกับความดีมันแนบแน่นกันนั่นก็เป็นสวรรค์แล้วนะ ถ้า เราทำอย่างนี้ความมืดมันหายไปความสว่างเมื่อเกิดขึ้นมาที่ใจ ถ้าเรายิ่งรู้ขึ้นมาในสัจธรรมความเป็นจริงใจมันก็สว่างไสวขึ้นไปอีกแล้ว เป็นวิปัสสนา ปัญญาเกิด ให้เพียรพยายามปฏิบัติกัน ต่อไปพระสัจวัตท่านจะแปลเป็นภาษาอังกฤษ